คุณผู้ชมคะกองทัพบกก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะคะที่ต้องการจะสนับสนุนรัฐบาลในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มให้เข้าสู่ระบบการรักษา ล่าสุดเนี่ยก็เตรียมที่จะปรับใช้สโมสรอาคารในค่ายทหารทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อปรับมาเป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองค่ะ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกได้เปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารทั่วประเทศใช้อาคารสโมสรหรืออาคารอเนกประสงค์ในค่ายทหารทั่วประเทศมาเป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองเพื่อประเมินอาการและดูแลผู้ป่วยสีเขียวในเบื้องต้นก่อนจะประสานส่งต่อให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามระบบของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะจะใช้สโมสรทหารบกตรงถนนวิภาวดีค่ะจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองเพื่อเป็นศูนย์แรกรับผู้ป่วยประเมินและดูแลผู้ป่วยสีเขียวในพื้นที่กรุงเทพก่อนที่จะส่งต่อเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดซึ่งเมื่อพอเปิดพร้อมเปิดแล้วนะคะจะดำเนินการรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ 300-400 เตียง อย่างเมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและทีมจากกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็ไปตรวจสถานที่ค่ะเพื่อเตรียมที่วางระบบของทีมแพทย์ทั้งจุดแรกรับคนไข้เต็นท์ฉุกเฉินการจัดโซนต่างๆคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในเร็วๆนี้นะคะซึ่งกองทัพบกยืนยันจะดำรงการใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในทุกมิติเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ร่วมกับทุกส่วนในการดูแลช่วยเหลือประชาชนลดผลกระทบที่เกิดขึ้นตลอดจนลดภาระด้านสาธารณสุขพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ส่วนพลอากาศโทฐานัทจันทร์อำไพเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศค่ะเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารอากาศห่วงใยประชาชนเลยสั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการพลเรือนทหารศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศระดมสรรพกำลังเข้าสนับสนุนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดจนสนับสนุนอาคารสถานที่และยุทโธปกรณ์ให้กับหน่วยงานด้านสาธารณสุขอย่างสุดความสามารถตอนนี้นะคะจัดตั้งโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศสนับสนุนรัฐบาลไปแล้ว4แห่ง772 เตียงและอยู่ระหว่างการจัดตั้ง1แห่ง100 เตียงก็คือโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศดอนเมืองจุดนี้รองรับผู้ติดเชื้อทั้งประชาชนและกำลังพลของกองทัพอากาศได้150 เตียงโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศโรงเรียนการบินจังหวัดนครปฐมที่หอผู้ป่วยโรงพยาบาลสนาม1ก็รองรับผู้ติดเชื้อได้150 เตียงโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศโรงเรียนการบินจังหวัดนครปฐมที่หอผู้ป่วยโรงพยาบาลสนาม2รองรับผู้ติดเชื้อได้72 เตียงโรงพยาบาลสนามกองทัพอากาศกองบิน2จังหวัดลพบุรีรองรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการและสามารถดูแลตัวเองได้400 เตียงและโรงพยาบาลสนาม BDMS สนามกีฬากองทัพอากาศทูปเตมีตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการปรับปรุงอาคารสถานที่และติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์จุดนี้สามารถรองรับผู้ติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงแต่ว่ามีอาการเหนื่อยหอบหายใจเร็ว มีความเสี่ยงหรือมีโรคร่วมที่สำคัญก็คือกลุ่มสีเหลืองได้100เตียงจากกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ ส่วนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะกองทัพอากาศได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารบริการเครื่องนอนและวัสดุอุปกรณ์การบริการอาหารพร้อมยานพาหนะรับผู้ป่วยและส่งผู้ที่รักษาหายแล้วกลับภูมิลำเนาโดยได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะให้กลับมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขโดยเร็ว ส่วนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็เตรียมความพร้อมของพื้นที่สโมสรตำรวจเช่นกันนะคะจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลตำรวจรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ลงพื้นที่มาสำรวจพื้นที่ของสโมสรตำรวจที่ถนนวิภาวดีรังสิตเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับวิกฤตขาดแคลนเตียงนะคะสำหรับรองรับผู้ป่วยติดเชื้อที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเบื้องต้นวางแผนที่จะเปิดรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อกลุ่มสีเขียวจำนวน 40-50 เตียงแล้วก็กำลังขยายการปรับปรุงพื้นที่พอเสร็จแล้วเนี่ยคาดว่าจุดนี้นะคะรองรับได้อีกจำนวน 200 เตียง ทีนี้ไปดูที่จังหวัดปทุมธานีค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยนายสมบุญปานย้อยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ลงพื้นที่ไปตรวจดูความเรียบร้อยที่ศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองนะคะอันนี้ก็จะเปิดให้บริการในวันนี้ค่ะโดยศูนย์พักคอยแห่งนี้มีทั้งหมด100เตียงจะมีการเชื่อมโยงเข้ากับระบบของโรงพยาบาลสนามของรัฐและเอกชนซึ่งจะมีการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันทุกวันเสาร์เพื่อตรวจสอบอาการของผู้ป่วยนะคะว่าดีขึ้นหรือเปล่ามีทีมแพทย์คอยให้บริการดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงและยังมีทีมแพทย์จากจังหวัดปทุมธานีแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยระดมกำลังกันค่ะให้การสนับสนุนตัวยาในการรักษาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ตามอาการให้กับผู้ป่วยด้วยค่ะ